สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโนปอนะครับ กับคอลัมน์ deck ตามสั่งนะ วันนี้ก็จะมาพบกับ deck ของชินการ์แกนทัวร์ดากอนนะครับนะชินการ์แกนทัวร์ดากอนใน flag ของ Magic World นะครับ ก็ข้อดีของ flag Magic World เนอะเวทมนต์นี่คือหลากหลายแบบมากๆนะครับ จะเป็น deck ที่เล่นได้ หลากหลายที่สุดในใน deck ของการ์แกนทัวร์ดากอนทั้ง สาม อันนะอ่าถ้าข้อดีแต่ละอันก็จะต่างกันไปนะ เวทมนต์ เนี่ย Magic นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ว่ามีเวทมนต์ที่ที่รุนแรงที่หลากหลายนะครับนี่เก่งมากเลยนะ แล้วก็ชินการ์แกนทัวร์เนะเป็นการ์ดที่สามารถจะทำให้เราสามารถใช้ดากอตได้จากทุก world เลยนะแล้วก็มีชิน G-EVO นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นะครับ จั่วหนึ่งใบจากนั้นก็ call ดากอตไม่เกินหนึ่งใบจากมือเราลงมาทับโดยจ่าย call โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะอ่าแล้วก็นับว่าเป็นชิน G-EVO นับว่าเป็น G-EVO เหมือนกันนะ แล้วก็ มี Penetrate มี Move นะครับ ก็เป็นใบที่เป็นตัวหลักในการเล่นของเรานะครับ ก็ทำให้เราเล่นการ์แกนทัวร์ดากอนได้จากทุก world เลยนะ อืมก็เป็น buddy ไปเลยนะครับนะบังคับเลยนะเป็น buddy ไปหนึ่งใบ แล้วก็ใส่ deck หลักอีกสี่ใบกันไปเลยนะครับนะนี่อยู่ในชุดของ S-CBT ศูนย์ หนึ่ง นะอ่าอีกใบหนึ่งนะครับเป็นตัวตัวสำรองนะอ่านี่ก็ใช้ได้กับทุก flag นะครับ เสียงคำราม สถานสวรรค์การ์แกนทัวร์ดากอนนะครับจ่ายหนึ่ง gauge จะได้ soul หนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีนะฮะต้องมีเผ่ามังกรเทพใบอื่นก่อนนะ ถึงจะได้จั่วหนึ่งใบนะ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้จั่วนะอ่าแต่แต่ของของชินนี่คือคือ จั่วเลยนะ แต่อันนี้บอกว่าต้องมีมังกรเทพใบอื่นก่อนนะ ก็ดูดีๆนะ ต้องมีถึงจะได้จั่วแล้วก็ทำการ G-EVO ได้นะครับ อันนี้ไม่มี Penetrate แต่อันนี้มี Penetrate นะก็ต่างกันหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ได้ทุก world นะ เป็นใบสำรองของเรานะครับ ก็ใส่ไปอีกสามใบนะ สามารถต่อเกมได้เหมือนกันนะครับ ก็ Magic World นะ เราก็เล่น Magic ครับกับกาแกนทัวร์เบรดเมดครับ กาแกนทัวร์เบรดเมดเมื่อเราร่ายเวทมนต์นะจะทำลาย monster บนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ แล้วเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดใบนี้ตีนะ เมื่อจบการต่อสู้ของที่การ์ดนี้ตี ถ้าเรามี G-EVO อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้ครับ จะนำเวทมนต์ที่มีชื่อต่างกันใน drop หกใบไว้ใต้กองหากทำนะ จะยิง life ถึง ห้า หน่วยเลยนะครับ นี่เรียกว่าเป็นใบที่รุนแรงมากๆเนี่ยสามารถยิง life ได้โดยไม่ต้องสนอะไรเลยนะ แต่ก็เงื่อนไขก็คือจะต้องมีเวทมนต์ที่แตกต่างกันหกใบใน drop นะแล้วก็มีความสามารถบนครับ เมื่อเราร่ายเวทมนต์จะทำลาย monster บนสนามของคู่แข่งได้หนึ่งใบนะร่ายอะไรก็ได้นะ ก็จะทำลาย monster เลยนะครับ นี่ก็สามใบนะ อืม ต่อไปครับกับ Galaxy Braver Gargantua Quasar Dragon นะอ่า Gargantua Quasar ไม่มี Dragon เมื่อเข้าสนามด้วย G-EVO นะ ดูสี่ใบบนสุดของกองนะครับนำหนึ่งใบขึ้นมือและที่เหลือวางไว้บนกองนะครับ และมีความสามารถเคาน์เตอร์ใน turn ของเรานะ คือสั่งใช้งานนะ แล้วก็ทิ้งใบบนสุดจากกองการ์ดเรา ถ้าใบที่ถูกทิ้งไปเป็น monster เป็น monster จะได้ใบนั้นขึ้นมือนะ และจากนั้นจบ turn นี้จะได้ Penetrate แล้วก็ Triple Attack นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ monster คือไม่ได้เลยเลยนะ อันนี้ต้องเป็น monster นะ เรียงดีๆนะจ๊ะ เรียงดีๆนะ อืม อันนี้นะใส่ มังกรอนิจจังแห่งเพลินเฮมิน การกันทัวแฟนทอมนะครับ มี Shadow Dive นะ ตีได้ไม่สนกลางนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะ แต่ถ้าเกิดทำลายด้วย G-EVO เนี่ย เปลี่ยนเป็นทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง แล้วก็ยิง life เลยนะ เป็นใบที่ยิง life ได้โหดมากๆเลยนะ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามนี่การ์ดเซตเยอะๆเนี่ย การ์ดสนามเยอะๆก็ทำลายหมดเลย แล้วก็ยิง life คู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยนะครับ อันนี้ครับกับ Gatling Mode ครับ Gatling Mode นี้อยู่ในชุดของ S B T ศูนย์สาม นะ S B T ศูนย์สาม นะครับ เมื่อตีครับนะ ถ้ามี G-EVO อยู่ใน soul นะจะได้สามอย่างนะ ก็จะยิง life จะทำลายการ์ดหรือว่าจะทิ้ง gauge นะครับจะก็ได้ทั้งสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามี G-EVO ก็ได้สามอย่างเลย เรียกว่าใบโหดมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับกับ Raging Mode ครับ Raging Mode เข้าสนามด้วย G-EVO นะ จะได้ Quad นะฮะ ตีได้สี่รอบเลย เข้า G-EVO ได้ Quad ถ้าใน drop zone เรามี Dark God ที่ต่างกันสามใบหรือมากกว่าจะได้บวกอีกคีหนึ่งครับ ถ้าห้าใบหรือมากกว่าคู่แข่งห้ามใช้เคาน์เตอร์ด้วยนะ อ่า ก็ตี Quad เป็นสาม critical Quad ห้ามใช้เคาน์เตอร์นะ การกันทัวร์ห้าใบหรือมากกว่าเนี่ย มี Dark God ห้าใบหรือมากกว่าก็เรียกว่าทำได้ มีความสามารถ มีสามารถทำได้เหมือนกันนะ เออ สามารถทำได้ แต่ก็ G-EVO ก็เข้าสู่สนามด้วย G-EVO จนจบ turn จะได้ Quad นะ ตีสี่รอบนะ เรียกว่าเป็นใบตีที่รุนแรงมากๆเลยนะ ตีสี่รอบ ฮะ ชินเบดเมดครับ ชินเบดเมด อันนี้ ความสามารถของการ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกยกเลิกด้วยผลของการ์ดคู่แข่งนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามนะครับนำการ์ดหนึ่งบนสามขึ้นมือครับ ถ้าเข้าด้วย G-EVO จะนำการ์ดทุกใบบนสนามขึ้นมือแทน แล้วได้ life ตามที่กลับขึ้นมือด้วยนะ นี่ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งนะ อ่ะแต่นี้ก็ก็ดากอตนะก็หมดไปแล้วนะ ก็ใส่อยู่เท่านี้นะ ถ้าใครอยากจะหาชุดอื่นมาใส่อีกก็เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็จะใช้สองชุด S B T ศูนย์สาม เนอะ S C B T แล้วก็ S S S ศูนย์สอง เป็นแกนเป็น Magic World นะครับ โอเคนะ นี่เป็น Magic World นะครับ กับเวทมนต์เคลื่อนย้ายเมใจด็อกครับ เมใจด็อก call ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ เข้าสู่สนามทิ้งมังกรเทพหนึ่งใบในมือเรานะครับ ถ้าทำจะได้หนึ่ง gauge และจั่วสองนะ อันนี้ลงได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn แล้วก็เมใจแคทครับ call การ์ดได้เมื่อมีมังกรเทพนะ เมื่อเข้าสู่สนามดูสามใบบนสุดของกองเรานำเวทมนต์ขึ้นมือครับที่เหลือไว้ใต้กองการ์ดนะ ห้ามขึ้นมือจากสนามนะ อันนี้ก็ใส่ไว้อย่างละสองใบนะ นี่ในหนึ่งกล่องเนาะ อันนี้หนึ่งกล่องให้สองใบ อันนี้ S B T ศูนย์สาม อันนี้สองใบพอ ที่เหลือเราจะไปใส่เวทมนต์นะ เวทมนต์หลักที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ กับเกียรติยศแห่งเทพยุทธอันทอประกายนะครับ ก็ใช้ได้ทุก flag เลยจ่ายหนึ่ง gauge จะทำการ G-EVO ครับ G-EVO เป็นมังกรเทพที่มีการกันทัวดากอนนะ call เผ่ามังกรเทพที่มีการกันทัวดากอนนะทับดากอตนะโดยไม่ต้องจ่าย call แล้วจนจบ turn นี้จะได้ power และ defense นะ อย่าลืมด้วยนะที่ว่า defense เอามาใช้ป้องกันได้นะครับ defense ได้บวกอีก ห้าพัน เลยนะ ก็ก่อนที่เขาจะตีก็คำนวณดีๆนะบวก ห้าพัน จนจบ turn เลยนะ จนจบ turn เลยนะครับ เหนียวมากๆเลย โอเค อ่ะดูเวทมนต์นะเวทมนต์สามัญอีกใบหนึ่งครับกับ Nice One นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองใบนะครับ นี่ก็ใส่สองใบนะอันนี้นะครับ กับ การบรรยายของเซฟิรอสครับ เมื่อเราใช้เวทมนต์นะเมื่อเราใช้เวทมนต์จะได้ดูการ์ดสองใบบนสุดของ กองเรานะได้หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเข้า gauge นะครับ แล้วก็ นี่ครับคำสอนแห่งเทพยุทธครับ จะได้ gauge ตามจำนวน monster มังกรเทพนะ ถ้ามีดากอสอยู่จะได้จั่วหนึ่งนะครับ ก็ได้ คิดว่าถ้าเรามีดากอสก็ได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วนะอ่า ตามจำนวน monster นะ monster มังกรเทพเราก็มีแค่สองใบเนาะแต่ก็คิดว่าเป็นหนึ่ง gauge กับหนึ่งจั่วก็พอนะครับ อันนี้ Examine ครับไล่การ์ดนี้เมื่อมีเผ่ามังกรเทพบนสนามเราครับ ดูสามใบบนสุดครับหนึ่งใบเข้า gauge หนึ่งใบขึ้นมือและทิ้งการ์ดที่เหลือครับ และได้ life เพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยด้วยนะนี่ก็ อย่างละสองใบนะที่เหลือนี้ใส่อย่างละหนึ่งใบละนะ ที่เหลือใส่อย่างละใบละ อ่ะไม้ตายครับ ไม้ตายกับชินการกันทัวเพนทิเชอร์ครับ ใน turn นี้ถ้าคู่แข่งมีห้า life หรือต่ำกว่านะแล้วเรามีดากอตบนสนามเรานะแล้วเราไล่เวทมนต์ไปด้วยใน turn นี้นะจะจ่ายสอง gauge แล้วก็ยิงห้า life เลยนะ นี่ง่ายมากๆเลยนะครับ ครับต่อไปครับ Actius ครับ เป็นเครื่องป้องกันทำลายครับ เลือกอย่างหนึ่งครับทำลายเวทมนต์ทุกใบในสนามคู่แข่งครับหรือว่าจะจบ turn นี้มังกรเทพทุกใบจะไม่ถูกทำลายด้วยผลของการ์ดคู่แข่งได้ นี่ครับ Bird Magic ครับ Bird Magic ท่าทดลองครับ ใช้ได้เมื่อ drop เรามีเวทมนต์สามใบเนอะสามใบหรือมากกว่าเนอะอย่างใดอย่างหนึ่งนะเลือกอย่างหนึ่งก็คือจะ stand monster บนสนามเรา หรือว่าจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งจะได้ power defense ลบอย่างละ สามพัน แล้วก็ขีลบหนึ่งด้วย Teddy Effect ครับ อันนี้ใช้ได้แม้ว่าเราไม่มีช่องกลางเลยก็ตามเนอะนี่ลงๆก็ใช้ได้นะจ่ายหนึ่ง gauge ครับ หยุดตีแล้วก็ความเสียหายที่รับครั้งถัดไปจะเหลือศูนย์นะก็เรียกว่ากันได้สองครั้งเลยนะครับ เทลูคาเล่ครับ stand ดากอตหนึ่งใบและ item ไม่เกินหนึ่งใบบนสนามเรานะหรือว่า rest การ์ดคู่แข่งได้ไม่เกินสองใบเลยนะก็เป็นใบหยุดเกมที่ดีมากๆเลยนะครับ อาบาคาดาบาครับ ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายนะครับนะง่ายง่ายง่ายมากๆเลยเป็นตัดเกมนะใบเดียวพอนะครับ God Magic Next Sense ครับ นะใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะแล้วก็จนจบ turn นี้ครับ monster บนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบจะลด power และ defense อย่างละ ห้าพัน แล้วคีลบหนึ่งหรือว่าใน turn นั้นยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster หนึ่งใบนะ นี่นะ God Magic First Sign ครับ ได้สอง gauge ครับ แล้วก็สามารถจะเอา Not Magic Nescent จาก drop เราขึ้นมือได้นะ จัมเทสตาครับจัมเทสตาจะเพิ่ม life ห้าหน่วยนะครับ หรือว่าจะนำ item มังกรเทพจากกองการ์ดเราขึ้นมือครับ item มังกรเทพที่เราจะใช้นี่ก็คือเป็นไม้กวาดมังกรเทพกาบูมนะครับ จะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อเราไล่เวทมนต์จะได้ Double Attack ด้วยนะก็อย่างน้อยเราจะได้มีเผ่ามังกรเทพค้างสนามเราอยู่ใบหนึ่งบ้างนะ เราจะได้ใช้เวทอื่นๆได้อย่างอิสระนะนี่ Protect Magic ครับ ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งครับไล่การ์ดนี้เมื่อมีเผ่ามังกรเทพบนสนามเราครับนำเวทมนต์จาก drop เนะเขาไว้ใต้กองจะได้ gauge ได้ life และได้จั่วเลยนะครับ นี่ God Magic ที โอ สี่สิบ ครับ จ่ายไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ stand ดากอตนะครับ หรือว่าดากอตหนึ่งใบในสนามจะได้คีบวกหนึ่งได้ penetrate ด้วยนะ อันนี้ครับโวลาเลียครับนำการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือนะ ถ้าเรามีเวทมนต์ใน drop เราสามใบหรือมากกว่า มหาเวทครับ วงแหวนแห่งมังกรเทพครับเผ่ามังกรเทพทุกใบจะได้บวก power และ defense อย่างละ หนึ่งพัน และเมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งครับ เลือกเวทมนต์จาก drop เราทิ้งหนึ่งใบในมือ เราจะเอาการ์ดอะไรก็ได้ขึ้นมือได้นะ Loyalty ครับใบหนึ่งครับกับการ์ดสารพัดประโยชน์ที่ห้ามฝ่ายตรงข้ามร่ายเวทมนต์นะ Time Sale ครับ จ่ายสอง gauge สอง life ครับได้จั่วสองใบครับ แต่ถ้าเกิดเรา life สามหรือต่ำกว่าจะไม่ต้องจ่ายคอร์สเลยนะ แล้วก็ใบนี้ครับกับ No Pain No Gain ครับจ่ายสอง gauge จั่วสองและทิ้งหนึ่งใบ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นใบที่ห้าสิบกับ Holy Magic ครับนำเวทมนต์สามใบหรือมากกว่าที่มีชื่อต่างกันนะจาก drop เข้าสู่ กองการ์ดครับและสลับกองการ์ดครับเพื่อนำใบบนสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ gauge ครับ ได้สอง life ถ้านำกลับหกใบจะได้จั่วสองถ้านำกลับเก้าใบจะยิง life คู่แข่งสามหน่วยเลยนะก็คือ นำการ์ดที่ต่างกันนะก็จะได้เป็นใบใบที่ วนเวทมนต์เนะจะต้องเอาต่างกันเนะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราใส่การ์ด เวทมนต์ไว้อย่างละใบเนะอย่างหนาแน่นเลยนะเนี่ยเป็นการ์ดอย่างละใบทั้งนั้นเลยนะครับก็ deck นี้นะหลักๆก็คือนี่นะทำ combo ยิงนะยิง life ด้วยการกันทัวร์เบดเมดโอกาสปลด deck เราจะน้อยมากเลยเพราะว่ามีการกันทัวร์เบดเมดเนี่ยเราจะ นำการ์ดใน drop เนี่ยถ้าเกิดเจอ deck โม่นี่ชอบเลยนะเออขอแค่เบดเมดมาแล้วก็นำเอาไว้ใต้กองหรือว่าใช้ใช้นี่ Holy Magic เนอะก็สามารถวนกลับกองได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดู deck รวมกันเลยดีกว่า โอเค อันนี้ก็เป็นนะ list deck นะเป็นรายชื่อการ์ดนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูได้นะก็เป็น deck กากันทัวร์กับ Magic World นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะถ้าอยากจะไปจัดตามนะใช้ชุดของ S C B T นะครับอยู่ทั้งหมดนี้ใช้กล่องนี้สี่กล่องแล้วก็ใช้กล่อง Dark Deck หนึ่งกล่องห้ากล่องนะครับ S B T ศูนย์สาม นะอีกสามกล่องนะครับ S S S ศูนย์สอง นะอีกหนึ่งกล่องแล้วก็ซื้อแยกใบนะครับ S U B ศูนย์สาม อีกสองกล่องนี้แยกใบเนาะก็อยู่ที่ทั้งหมดเท่าไหร่ ห้า แปด เก้า สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด กล่องแล้วก็การ์ดแยกใบอีกสองแล้วก็นี่อีกกล่องหนึ่งสิบสอง กล่องนะใช้ สิบสอง กล่องนะครับแล้วก็การ์ดแยกใบอีกสองใบก็ไปจัดตามดูกันได้ถ้าอยากจะซื้อเป็นชุดเนอะก็จะมีลงในเว็บเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ